ใหม่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่ วันนี้เริ่มต้นที่โคราชครับผู้ชายคนหนึ่งครับ สร้างเมรุเผาศพไว้เผาตัวเองและได้ใช้งานซะด้วย ที่เห็นอยู่นี้เป็นเมรุเผาศพอยู่ในสวนหลังบ้านของคุณย่านบำรุงกุลอายุ 71 ปี อยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
มาพร้อมน้องครับ
สร้างโดยปูนซีเมนต์มุงหลังคาสังกะสีมีช่องเตาเผาศพมีปล่องระบายควันเหมือนเมรุเผาศพในวัดทั่วไป
ใครอยากมาเผาก็มาเผา
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าของเมรุบอกว่าพ่อของเขาชื่อเย็นบำรุงกูล สร้างเมรุหลังนี้ไว้เมื่อ 50 ปีที่แล้วตอนพ่ออายุ 45 ปี เนื่องจากสมัยก่อนการเผาศพเผากันกลางแจ้งเอาศพวางในกองฟืนแล้วก็จุดไฟเผามองเห็นกันจะๆพ่อของตัวเองเห็นว่าเป็นภาพที่ไม่น่าดูก็เลยสร้างเมรุเผาศพเตรียมเอาไว้บอกว่าถ้าพ่อตายให้เผาในเมรุนี้
ไม่ดูรายการนะไม่ดูแล้วมาถ่าย
แล้ววันหนึ่งอีก 38 ปีต่อมาเมื่อพ่ออายุ 83 ปีพ่อเสียชีวิตก็ได้ฌาปนกิจศพพ่อที่เมรุหลังนี้ตามที่พ่อสั่ง
มาพร้อมน้องครับ
พ่อยังสั่งไว้ด้วยว่า ถ้าชาวบ้านต้องการใช้เมรุเผาศพหลังนี้ก็ให้ใช้ได้ทุกคน แต่หลังจากเผาพ่อแล้วเมรุหลังนี้ไม่ได้เผาใครอีกเลย
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำเมรุไว้เผาตัวเองถ้าใครอยากเผาก็เผาได้
แล้วได้เผาแกจริงไหมครับ
เผาครับตายแล้วก็เอามารดน้ำศพก็นี่มาไว้นี่แล้วก็สั่งไว้อย่างนั้น
มีพระมีอะไรมาสวดพิธี
มีครับมีทุกคืน จัดแบบก็วัดนะครับ
จัด แล้วหลังจากนั้นได้ทำพิธีศพอะไรใครอีกไหม
ไม่มีครับ
ก็เป็นคุณตา
เมื่อ 50 ปีที่แล้วต้องเป็นคนทันสมัยจริงๆครับ นอกลู่ต่อมาไปเมืองแพร่ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นนักรบบางระจันเที่ยวตลาดเมืองแพร่ เมื่อค่ำวานนี้เองครับที่กาดกองเก่าในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่มีชื่อว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรมเมืองแพร่ อึกทึกคึกคักเป็นพิเศษเพราะมีคนแต่งตัวแบบนักรบบางระจันมีอาวุธครบมือมาเที่ยวตลาด แวะร้านโน้น ออกร้านนี้ ซื้ออาหารรับประทานกันอย่างสนุกสนาน ถามว่าคนเหล่านี้มาจากไหน ตอบว่าเป็นสมาชิกชมรมนักรบออนทัวร์สิงห์บุรี มาจากจังหวัดสิงห์บุรีผู้นำทีมนักรบบอกว่า มาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเมืองแพร่เพื่อเป็นการขอบคุณคนเมืองแพร่ ที่ครั้งหนึ่งพม่าเคยเกณฑ์ไพร่พลจากเมืองแพร่ให้เดินทางไปตีค่ายบางระจัน แต่เจ้าเมืองแพร่เปลี่ยนใจกลางทาง ยกกองกำลังกลับเมืองแพร่ นักรบออนทัวร์สิงห์บุรีเห็นว่าเรื่องแบบนี้ต้องตอบแทนบุญคุณกัน จึงเดินทางมาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ณโอกาสนี้
ลูกหลานวีรชนคนเมืองสิงห์บุรีวันนี้มาช่วยกันประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่นะครับ ของดีมากมายครับ สุดยอดจริงครับ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองแพร่กันนะครับ
คุณลุงสอนศิลปินเดี่ยวชาวเมืองแพร่ ปกติเล่นเพลงแนวคันทรีและเพลงฝรั่ง วันนี้พอเห็นนักรบจากบางระจันมาเยี่ยมเยือน จึงจัดเพลงให้หนึ่งเพลง เพลงนั้นก็คือศึกบางระจันของพี่แอดคาราบาว ฟังเพลงนี้แล้วอยากออกรบทันที นอกลู่ต่อมาครับ ไปนครศรีธรรมราช มาที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช ขบวนแห่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง กำลังขับตระเวนไปตามหมู่บ้าน เข้าบ้านโน้น ออกบ้านนี้ แวะคุยสอบถามตามบ้านต่างๆ เขาไปทำอะไรกัน ตอบว่ากองทัพมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มีคุณวีรพันธ์สุขวัลลินายอำเภอนาบอนเป็นหัวหน้าทีม นอกจากนั้นยังมีหมอมีแพทย์มีเจ้าหน้าที่อสม เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ฝ่ายปกครอง มาพบปะเชิญชวนประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปฉีดภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ เนื่องจากขณะนี้อำเภอนาบอนมีผู้ฉีดวัคซีนไปแล้ว 76% ยังไม่ครบ 80% ตามเป้าที่ตั้งไว้ การเดินทางไปพบกับประชาชนครั้งนี้ ทำให้ท่านนายอำเภอทราบว่าผู้สูงอายุบางท่านมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จึงต้องนำหมอนำแพทย์ร่วมขบวนไปด้วย เพื่อให้หมออธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจ
หญิงมีโรคประจำตัวหญิงต้องฉีดนะ เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นรุนแรง
อย่างคุณลุงท่านนี้ ยืนยันว่าไม่ฉีดวัคซีนแน่นอน เพราะเป็นโรคหัวใจ ฟังเสียงครับ
แต่ว่าไม่ฉีด
ทำไมไม่ฉีดแล้วครับลุง
ไม่ฉีด
แต่ลุงไม่ฉีดอะคะ
ผมเป็นโรคหัวใจครับ
เป็นโรคหัวใจ
หัวใจฉีดได้ไม่อันตรายเลยนะนี่ยังเจ็บหน้าอกไหมอ่ะ อ๋อยังเจ็บอยู่นะยายังมีนะ อ๋อแต่ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เป็นทางเลือกนะแต่จริงๆงานวัคซีนนั้นฉีดได้เพราะตอนนี้ฉีดมาหลายคนแล้วนะ
ผมเป็นโรคหัวใจครับ
หัวใจฉีดได้ไม่อันตรายเลย
ถ้าประชาชนเข้าใจไม่ถูก ทางราชการต้องแก้ไขโดยเร็ว นอกลู่สุดท้ายไปอ่างทอง เมื่อวานนี้มีงานใหญ่ที่บ้านเลขที่ 55 ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง งานนี้ทั้งคุณจิตรการและคุณนวรัตน์มรงศรี สามีภรรยาเจ้าของบ้าน ถือว่าเป็นงานสำคัญมาก มีพระสงฆ์และเพื่อนบ้านที่เคารพนับถือมาร่วมงานมากมาย พอพิธีเริ่มขึ้น ลูกชายของเจ้าของบ้านดูไม่ให้ความสำคัญกับงานเลยครับ เอาแต่เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือ ดูครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเล่นเกมจริงๆ หนุ่มน้อยนายนี้ชื่อน้องมัด เป็นเจ้าบ่าวนะครับ ส่วนเจ้าสาวชื่อน้องไมายเป็นฝาแฝดกัน อายุ5 ปีเท่ากัน โบราณบอกว่า ถ้ามีลูกฝาแฝดคนละเพศ ต้องแก้เคล็ดด้วยการจัดงานแต่งงานกัน ไม่อย่างนั้นคนหนึ่งคนใดจะมีอันเป็นไป พลัดพรากจากกัน แต่เด็ก5 ขวบครับ จะไปเข้าใจเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร จึงสนใจแต่เล่นเกมอย่างเดียว และดูตอนจะรดน้ำสังสิครับ เจ้าสาวพร้อมแล้ว แต่เจ้าบ่าวทำท่าคล้ายจะบอกว่ารำคาญจริงๆว่ะ ดูหน้าตาแล้วบอกอาการแล้วครับว่าเบื่อเต็มที เบื่อจริงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่